นะครับเอาสินค้าที่ตัวเองถูกจับเนี่ยไปซื้อในราคา 30% จากกรมศุลกากรมาคืนได้อีก กระบวนการเหล่านี้มีเจ้าที่กรมศุลกากรทุกหน่วยทุกด่านร่วมมือ รู้เห็นเป็นใจกันเป็นกระบวนการ ทำให้รัฐเกิดการเสียภาษี นะครับตู้หนึ่งมีการตั้งกติกาว่าจะไม่เกิน 500,000 บาทในการเสียภาษี 35,000 บาทต่อ1ตู้ของในตู้เนี่ยไม่ว่าจะราคากี่ล้านบาทก็แล้วแต่แต่จะตีราคาสินค้าต่อตู้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อตู้ซึ่งมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มคือ 7% เพียงแค่ 35,000 บาท ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ ประเทศชาติโดยเฉพาะ กรมสรรพากรสูญเสียรายได้ ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะครับ ต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกรมศุลกากรใหม่ นะครับต้องมีการเปิดให้เป็นระบบ red line ทั้งหมดอย่าเป็นระบบ green line ถ้าคุณเป็นระบบ green line คือจะเป็นช่องทางทำหากินของกรมศุลกากรที่หาแดกกันตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิหาแดกกันสนามบินดอนเมืองหาแดกกันทุกท่าเรือหาแดกกันทุกด่านทั่วประเทศปีหนึ่งเงินเข้ากระเป๋าเจ้าที่กรมศุลกากรไอ้พวกจันไรจันไรพวกเนี้ยไม่มีต่ำกว่าปีละประมาณ 10,000 ล้านบาทเข้ากระเป๋าเจ้าที่รัฐของกรมศุลกากรบางคนที่ชั่วช้าสามานในการที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจกับกระบวนการนำเข้าของเถื่อนยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าหรือของหนีภาษีหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือเม็ดพลาสติกหรือสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนรถยนต์หรือชิ้นส่วนที่ เอาง่ายว่าแม้กระทั่งเม็ดฝ้าย พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าที่กรมศุลกากรแหลมฉบังมีการปล่อยเม็ดฝ้ายซึ่งเป็นสินค้าพืชเกษตรที่ห้ามนำเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทยเด็ดขาด มีการจับกุมได้โดยผมนำชุด นาคราชของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าไปจับกุมที่พระสมุทรเจดีย์สามารถจับกุมจำนวนเม็ดฝ้ายได้10 ตู้ซึ่งปล่อยโดยกรมศุลกากรแหลมฉบังมีการจ่ายเงินให้ที่กรมศุลกากรแหลมฉบัง 500,000 บาท นะโดยที่กรมวิชาการเกษตร แค่ ขยับตาหน่อยเดียวไปรับรองว่าเอกสารที่มีการนำเข้ามาเป็นกากฝ้ายซึ่งจริงกากฝ้ายเข้าได้แต่ถ้าเป็นเม็ดฝ้ายเข้าไม่ได้แต่กรมศุลกากรอาศัยช่องโหว่ตรงนี้ปล่อยอินวอยปลอมให้กับบริษัทคนจีนนำเข้ามาที่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ผมนำเจ้าที่นาคราชไปจับกุม นะครับเพราะ ผมไปร้องเรียนกรมศุลกากรขั้นตอนบอกว่าผมจะต้องทำรายงาน ยื่นเรื่องเสนอต่ออธิบดีกรมศุลกากรต้องตรวจสอบก่อนว่ามีใบอินวอยถูกต้องไหมขนถูกต้องไหมอย่างงู้นอย่างนี้ต้องขออนุมัติศาลออกหมายค้นผมบอกไม่ต้องเอางี้ว่าผมใช้ชุดนาคราชดีกว่าของท่านธรรมนัสพรหมเผ่าดีกว่าไม่ต้องใช้หมายค้นใช้กฎหมายของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามารถเข้าตรวจสอบได้ทันทีโดยไม่ต้องมีใช้หมายศาลเพราะชุดนาคราชเข้าใช้อำนาจของกระทรวงเกษตรเข้าได้เลยปรากฏว่าเราใช้อำนาจของกระทรวงเกษตรสามารถเข้าไปตรวจค้นสามารถจับกุม10 ตู้คอนเทนเนอร์ได้ นี่คือความรวดเร็วของเราที่เราทำมาตลอดเวลา ดังนั้น นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง นะครับ ตำแหน่งของ อธิบดีกรมศุลกากรผมรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ และต้องหาเงินให้กับผู้ใหญ่หลายๆท่านแต่ นายก วันนี้ไม่คิดจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองหรอครับ <coughs> ปรับปรุงกรมศุลกากรสักที ระบบ green line ให้เป็นระบบ red line ให้หมดเปิดตู้ทุกตู้ดูซิว่ามันจะหาแดกได้ไหมเปิดตู้ทุกตู้มีการสำแดงมาให้เปิดตู้เลย การนำของผิดกฎหมาย 30% ซุกซ่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ จาก 100% เนี่ย 70% เป็นของถูกต้องผมไม่ว่าแต่อีก 30% เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นของผิดกฎหมายทุกชนิดสามารถนำผ่านตู้คอนเทนเนอร์ได้โดยซีลตู้คอนเทนเนอร์และมีการเคลียร์ด่านทุกด่านไม่ว่าจะเป็นด่านตำรวจทางหลวงด่านโรงพักด่านของตำรวจภูธรจังหวัดหรือด่านทางหลวงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ พอผ่านด่านเนี่ยมันสามารถขนยาเสพติดมาจากมุกดาหารได้เพราะว่า มุกดาหารเนี่ยมาทางลาวสามารถเอายาเสพติดผ่านมาได้สามารถเอาของผิดกฎหมายมาได้อย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามาจากทางใต้ก็คือมาจากมาเลเซียซึ่ง ผมได้มีการดำเนินการกับ DSI ชุดที่ไปค้นที่ตู้คอนเทนเนอร์แหลมฉบัง นำบุหรี่ไฟฟ้าของนายซูไปตรวจสารเสพติดว่ามียาเสพติดหรือไม่หากพบสารเสพติดก็จะดำเนินคดีกับนายซู กับพวกในข้อหานำเข้ายาเสพติด นะครับเป็นกระบวนการค้ายาเสพติด ระดับชาติก็คือค้ายาเสพติดข้ามประเทศนะครับก็คือดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติดนะครับไม่ใช่ดำเนินคดีข้อหาบุหรี่ไฟฟ้า นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เราทำ ดังนั้นวันนี้ <coughs> ถ้าเราไม่พูดไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชนครับอธิบดีกรมศุลกากรอธิบดีกรมปศุสัตว์อธิบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้เราพบอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษด้วยนะครับเราพบหมูเถื่อนจำนวน6ตู้ซุกซ่อนอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง2ตู้แรกมาจากประเทศฮ่องกงอีก4ตู้มาจากประเทศยุโรป ขณะนี้ซุกซ่อนอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง6ตู้ ผมเรียนท่าน <coughs> อธิบดีกรมศุลกากร นายด่านแหลมฉบัง อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สั่งให้นายด่าน นะครับปศุสัตว์ แหลมฉบัง ไปตรวจสอบว่ามีหมูเถื่อน6ตู้จริงไหม นะครับไปตรวจสอบดูนะครับว่ามีหมูเถื่อน6ตู้จริงไหมตามที่ผมพูดเพราะขณะนี้เนี่ย กระบวนการเนี้ยกำลังหาชิปปิ้งเพื่อที่จะเอาเข้ามาทาง free zone ซึ่งทาง free zone เนี่ย ผมได้มีการร่วมกับเจ้าที่ DSI ชุดพิยักษ์พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ทำการทลายกระบวนการ free zone ของกรมศุลกากรจนราบคาบไปแล้ว นะครับ จนขณะนี้ชิปปิ้งไม่กล้ารับงาน6ตู้นี้นะครับเราได้รับเบาะแสว่าจะมีการส่งกลับไปยังต่างประเทศโดยไปยังประเทศมาเลเซียแล้วก็จะลักลอบนำเข้าทางมาเลเซียมายังด่านของสงขลา แทนนะครับโดยใช้กองทัพมด ก็อยากจะฝากนะครับว่า6ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับฝากในด่าน แหลมฉบังนะครับ ซึ่งผมยังให้โอกาสแก้ตัวนะ ตู้คอนเทนเนอร์เม็ดฝ้าย10ตู้เนี่ย ผมยังไม่ได้ดำเนินคดีกับคุณนะก็หาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็ในด่านกรมวิชาการเกษตรด้วยนะ วันนี้ในด่านกรมปศุสัตว์ผมได้มีการไลฟ์สดแล้วนะครับว่ามีหมูเถื่อนจำนวน6ตู้ อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับนะรีบไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็อายัดตู้แล้วก็แจ้งให้ DSI ซึ่งเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับทำการเปิดตู้เพื่อทำการยึดอายัดแล้วก็นำไปทำลายหมูเถื่อน6ตู้นี้ซะเพราะ6ตู้เนี่ยมูลค่าก็หลายบาทอยู่นะครับ เดี๋ยวบันทึกเลย <coughs> พี่น้องประชาชนครับ ก่อนจะไปถึงแตงโม นะครับ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง วันนี้มีการพูดคุย นะครับมีการโอ้อวดนะครับ การแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจที่ผ่านมา ระดับ รองผู้บัญชาการ นะครับตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจ แล้วก็ผู้การตำรวจ ก็คือผู้การจังหวัดนะตำแหน่งผู้การจังหวัดนะหรือผู้การตามหน่วยงานต่างๆนะครับ รวมทั้ง ระดับผู้กำกับที่ผ่านมานะ ผมได้รับการโอ้อวดคุยโม้โอ้อวดจาก หน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ แล้วก็หน่วยงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ได้มีการพูดคุยถึง คุณแดงดวงฤทัยนะ ซึ่งคุณแดงดวงฤทัยเนี่ยนะครับ มีการพูดถึงนะว่าเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อ นะครับนายหญิงของบ้านจันทร์สองล่าอันนี้จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจ ระดับผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์แล้วก็รองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวมทั้งผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ย ได้มีการพูดคุยถึงว่า backup ที่มีการได้รับการเลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้การนะครับของไซเบอร์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยซึ่งมีตัวตนจริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำที่มีการโอ้อวดอยู่ในวงการตำรวจกันว่าคุณแดงดวงฤทัยนะครับเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อหรือคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับนะ ท่าน จะทราบหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมกราบเรียนคุณหญิงด้วยความเคารพนะครับว่า ขบวนการเหล่านี้นะครับมีการแอบอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยนะสนับสนุนให้เป็นใหญ่เป็นโตซึ่ง พวกที่รับการแต่งตั้งเป็นผู้การนะครับคุณดูมาฝากเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าการนำชื่อนะครับว่า เป็นเลขาของคุณหญิงอ้อนะครับซึ่งอยู่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมา ในการวิ่งเต้นนะครับโยกย้ายข้าราชการตำรวจเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณหญิงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ประวัติของคนพวกนี้นะครับที่ได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้การอยู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับลองไปเช็คได้ว่า คนที่ชื่อผู้การก้อนเนี่ยนะครับมีประวัติอย่างไรมี